สองวันนี้ก็ไต่สวนลูกหมีแต่เช้าเลยครับ ก็ เขาเรียกว่ามีการสืบพยานโดยการ เบิกความตอบทนายโจทก์ก่อนเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องทนายจำเลยถามค้านผมก็เริ่มถามค้านลูกหมีตั้งแต่เวลาประมาณ
สิบโมง
สิบนาฬิกาเสร็จ สิบโมงครึ่งเสร็จครับเริ่มถาม
วันนี้สิ่งที่ทนายซักจากเขามีอะไรบ้างคะที่แบบเราตั้งใจมาเอาข้อมูลจากเขา
อันนี้ว่าความมาถึงตอนนี้นะครับมาซักค้านมาถึงตรงที่ว่าอ่าเขาบอกเขาเอาเงินไปร่วมลงทุน ได้ค่าตอบแทนลงทุนทีละครั้งหนึ่งวันหนึ่งสองวันได้ค่าตอบแทนห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเช่นลงทุนอ่า เก้าหมื่น ก็จะได้ค่าตอบแทนหนึ่งหมื่นเป็นแสนหนึ่ง วันสองวันก็จะ คือเงินที่ลงทุนเขาก็เขาก็ได้รับคืนจากจากคุณปูหมดแล้ว นะครับก็มีก้อนใหญ่บางก้อนเขาบอกว่าอ่าลงทุนสามเดือน สามเดือนก็ตอนนี้ทักมาถึงถึงก้อนแรกวันที่หนึ่งตุลาคม ปีหกหก ว่าเขาลงทุนแปดแสนห้า เสร็จแล้วก็ ต้องจ่ายให้เขาอีกแสนห้าเป็นหนึ่งล้าน ภายในวันที่หนึ่งมกราคมปีหกหก ก็หกเจ็ดเสร็จแล้วพอวันที่หนึ่งมกราคมปีหกเจ็ดต้องคุณลูกหมีก็บอกว่าเออยังไม่ได้จ่ายเขาเขียนเช็คไปแบบให้เขา วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ด พอถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดก็ ก็ยังเรียกเก็บกันไม่ได้ก็ยังไม่ได้จ่าย เงินจำนวนนี้หนึ่งล้านบาทก็เลยไปรวมอยู่ในสองล้านบาทสองล้านบาทฉบับที่ที่เป็นคดีอ่ะ เขาก็เลยว่าสรุปแล้วไอ้ต้นเดือนมีนาคมเนี่ย ที่คุณให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า คุณปูมายืมเงินคุณสองล้านแล้วมีการทำสัญญากู้เห็นใช่คุณเนี่ยตกลงไม่มีการยืมเงินนะ ต้นเดือนมีนาคมไม่มี มันมาจากบูลหนี้เดิม นะครับบูลหนี้เดิมที่ มีแปดแสนห้าแล้วก็มีดอกแสนห้ารวมอยู่นั้นนะเป็นหนึ่งล้านหนึ่งล้านเนี่ยรวมอยู่ในสองล้าน เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยจะต่ออีกหนึ่งล้านแล้วไอ้หนึ่งล้านหลังเนี่ยมันมาจากไหน นะครับเดี๋ยวถามค้านต่อไปครับ
วันนี้เห็นครั้งที่แล้วให้สัมภาษณ์พี่หาให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้จะมีอะไรพลิกให้เราจับตาดูเลยอะไรเงี้ยคืออะไรอะคะทนาย
ที่ว่าพลิกพลิกเนี่ยคือมันข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายหนึ่งข้อเท็จจริงก็คือมันมันพลิกไปจากที่อ่าคุณลูกหมีเคยให้สัมภาษณ์ทางสื่อมวลชนต่างๆสองในข้อกฎหมายมันจะพลิกก็พลิกมันแค่ความผิด มันไม่ใช่ความผิดตามพรบเช็คมันไม่ใช่ความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ คำว่าคำว่าพลิกไงครับมันทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับ
วันนี้มีอะไรหนักใจไหมคะทางฝั่งเรา
ไม่ไม่มีอะไรหนักใจครับก็เห็นบอกว่า ตอนบ่ายนี้มีคุณอ้อมอีกคนหนึ่งนะครับผมก็รอแต่ถามค้านคุณอ้อม นะครับว่าคุณอ้อมเนี่ยถูกถูกหลอกถูกโกงยังไงแบบไหนแล้วได้รับชำระหนี้อยู่แล้วเท่าไหร่ยังไงแบบไหน นะครับก็พร้อมอยู่แล้วพร้อมจะถามค้านแล้ว
การ การที่คุณอ้อมมาเป็นพยานให้ทางฝั่งพี่ลูกหมีอะค่ะมันมันจะมีผลอะไรกับเราไหมหมายความว่าในแง่ของ
ไม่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 มีผลทำให้คดีอ่ารูปคดีเปลี่ยนแปลงไปครับ นะครับไม่มีผล นะครับไม่มีอะไรนั้นน่าหนักใจ นะครับ
พี่ปูวันนี้มีโอกาสเจอหน้าลูกหมีครั้งแรกเป็นยังไงคะใน ตอนขึ้นศาล ในห้องที่
วันนี้ก็ ดีค่ะ ดีใจด้วยที่ที่ได้มาวันนี้เพราะว่าได้มาฟังว่าอะไรเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริงค่ะ
เหตุผลที่อยากมาเลยวันนี้เพราะอะไรคะเพราะเห็นว่าในชั้นไต่ในใน ไต่สวนไม่ต้องมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่พี่ปูก็แบบเออมาดีกว่า
ก็อยากมาฟังค่ะ
อยากมาฟังด้วยตัวเอง
อยากมาฟังด้วยตัวเองด้วยค่ะว่าในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของคนสองคนเนี่ย เขาเขาจะพูดว่ายังไงจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ ที่คนสองคนอยู่แล้วแต่เขาเลือกที่จะใช้วิธีนี้ซึ่งเขารู้ดีอยู่แล้วว่า เขาจะทำแบบนี้เพื่ออะไรนะคะจริงๆจริงๆเรื่องราวมันจะไม่ไม่บานปลายเลยถ้าเราคุยกันดีๆ
พี่ฟังแล้วดีใจนะคะว่าที่ได้เห็น พี่ปูในวันนี้แล้วก็ยังเห็นมีความสุขใช้ชีวิต
มีความสุขค่ะเพราะว่าก็พี่ปูไม่ได้ผิดอะไรอ่ะพี่ปูไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็เอกสารหลักฐานทุกอย่างก็ส่งให้ทั้งอาจารย์ประมาณทั้งทนายกิ่งหมดแล้ว
บรรยากาศในห้องมาคุไหมคะ
ไม่อะค่ะ
การเจอหน้ากันเป็นยังไงบ้างคะอารมณ์
ก็พี่ปูก็ไม่ไม่ได้อะไรก็ก็เฉยๆเขาก็เฉยๆค่ะ
แสดงว่าก็สามารถมองหน้ากันได้อะไรกันได้ใช่ไหมได้คุยกันไหมพี่ปูได้คุยกันไหมไม่ได้คุยเลย แล้วพี่หาล่ะคะวันนี้มามากับ
ครับ
ถือให้
ก็มา มาเป็นกำลังใจให้ครับเพราะว่าก็อยากจะมาฟังด้วยเหมือนกันว่าทางด้านของโจทก์เขาจะจะพูดอะไรยังไงบ้างนะครับทางด้านอาจารย์ประมาณก็ซักไปค่อนข้างเยอะแล้วและเดี๋ยวก็จะซักต่อหลังจากนี้นะครับเพราะนั้นเราจะได้เห็นอะไรที่ มันไม่ถูกต้องชัดๆก็จะค่อยๆชัดขึ้นไปเรื่อยๆถ้าวันนี้จบได้ก็ดี นะครับถ้าไม่ได้ก็คงต้องมีครั้งต่อไปก็จะชัดขึ้นไปเรื่อยๆครับอันนี้แบบที่ผมเคยพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นมูลหนี้ก็ดีหรือในเรื่องอย่างอื่นๆที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ออกสื่อไปแล้วเนี่ยมันจริงตามนั้นหรือไม่ นะครับมันจะปรากฏให้เห็นเลยนะครับอันนี้ขอก็ขอพี่น้องประชาชนก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย ความจริงมันยังไม่ปรากฏก็อย่าเพิ่งไปฟังข่าวหรือว่าไปฟังฝ่ายไหนที่เขาพูดออกมาแล้วก็โอ้โหมาทัวร์มาลงเรากันเต็มที่เลยนะครับเราก็อยากจะให้เคลียร์ตรงนี้ไปแล้วก็ขอกำลังใจ คนที่เป็นแฟนคลับเราก็ยังมีอยู่เยอะนะครับก็ให้กำลังใจมาพอสมควรนะครับหลายท่านก็จะทัวร์ลงอีกก็ขอให้เบาๆหน่อยก็แล้วกันครับช่วยช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรข้อเท็จจริงสักนิดนึงนะครับจะได้ทราบ
แบบน้ำหนักมันออกมาเหมือนจะเข้าข้างอีกฝั่งนึงมากกว่ามันส่งผลกับความมั่นอกมั่นใจของเราบ้างไหมคะมันส่งผลบ้างไหม
น้ำหนักอะไรน้ำหนักจากไหน
แบบทัวร์มาลงเรามากกว่าทางโน้น
ก็ทัวร์เขาไม่รู้ข้อเท็จจริงฮะ ทัวร์เขาไม่รู้ข้อเท็จจริงไงเขาฟังคำพูดจากอ่าคุณทนายกุ้งคุณทนายเดชาแล้วก็ฟังคำพูดจากคุณหมีแล้วไม่ใช่ความจริงเพราะมันไม่ใช่ความจริงทัวร์เราแต่วันนี้เรามาความศึกษาเนี่ยถ้าเราพูดไม่สิ่งที่ไม่ใช่ความจริงแต่ถามกันอยู่ครับ ไม่ได้มีไม่ได้มีหลักฐานว่าว่าทัวร์เนี่ย น้ำหนักไปอย่าฝั่งไม่ใช่ผมไม่ถือน้ำหนัก เพราะว่าถือว่าผมว่าเป็นกระแสกระแสที่ ที่มีการ มีการสร้างสร้างขึ้นมาสร้างเรื่องขึ้นมาให้กระแสเกลียดชังเกลียดชังพวกเรา
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมคิดว่างานไม่ไม่ผมไม่ได้อ่าแคร์เรื่องนี้
ใช่ใช่
ในส่วนของพี่ปูต้องขึ้นเบิกความพูดอะไรและไต่สวนไหมคะอาจารย์
ยังไม่ต้องครับ
อ๋อในชั้นนี้ยังไม่ต้อง
ยังไม่ต้องครับยังไม่มีสิทธิ์ขึ้นพูดครับเพราะเป็นจำเลยที่ยังอยู่ในฐานะจำเลย
อย่างก่อนนะ
ขั้นตอนต่อไปคือต้องยังไงคะคุณทนาย
ขั้นต่อไปก็หลังจากไต่สวนมูลฟ้องเสร็จเรียบร้อยศาลมีคำสั่งครับว่า คดีมีมูลหรือเปล่าคือถ้าคดีไม่มีมูลนี่ก็ยกฟ้องไปเลย
เออ
ถ้าคดีมีมูลนะครับคือมีมูลเนี่ยหมายความว่ามันมีมูลมูลคดีเนี่ยมันมีทางมันมีความเป็นไปได้ เขาก็จะประทับฟ้องไว้แล้วก็ไปสู้คดีกัน แต่นี่แต่นี่คุณปูต้องมาพูดละเอาหลักฐานมาว่ากันละ แต่ตอนนี้เราเราไม่ได้ เรายังไม่มีโอกาสไปสู้เต็มที่เพราะเพราะว่าเป็นแค่ไต่สวนมูลฟ้องว่าคดีมีมูลหรือเปล่า
คุณทนายคิดว่าผลน่าจะเป็นออกมายังไงอะคะ
ผมเหรอฮะ
ใช่ค่ะผล
ถ้าคดีตามตามเรื่องผมก็น่าจะยกฟ้อง อันนี้ผมผมคิดตามตามว่าเนื้อเนื้อเรื่องก็ข้อกฎหมายจริงน่าจะยกฟ้องครับ
แต่ยังไม่ได้จบวันนี้ใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะ
ยังค่ะยัง
ยังยังยัง
ถ้าเกิดยกฟ้องผลที่จะตามมาจะเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากนี้ทั้งฝั่งพี่ปูแล้วก็ฝั่ง
ก็ก็โจทย์ก็โจทย์จะตัดสินใจจะอุทธรณ์หรือเปล่า นะครับจะอุทธรณ์หรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่โจทย์ทำมาก็มันจะกลายเป็นเรื่องฟ้องเท็จเรื่องเบิกความเท็จเรื่องอะไรปาถาไปหมด
แสดงว่าทางเขาก็มีสิทธิ์ในการอุทธรณ์
ก็อุทธรณ์ได้ครับ
ได้ได้ถ้าเกิดเขารู้สึกว่า
แต่ต้องมีผู้ศาลรับรองให้เขาอุทธรณ์นะครับถ้าถ้าศาลไม่รับรองให้อุทธรณ์เขาก็อุทธรณ์ไม่ได้
พี่ปูวันนี้มีความรู้สึกสบายใจขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้จริง
สบายใจมากเลยค่ะวันนี้ก็ก็เพิ่งได้เห็นทนายโซเชียลทนายกระแสนะคะเวลาอยู่ต่อหน้าสื่อแต่พูดอีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าศาล เงียบกริบ
อืม
หมายถึงทนายเดชาเหรอคะ
ก็ ทั้งคู่อะค่ะ
ที่ที่เขาเงียบคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะพี่ปู หมายถึงที่เขาเงียบในห้องที่ไหน
อันนี้พูดได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าศาลท่านก็
ไม่ต้องไม่ต้องพูดก็ได้ครับไม่ต้องพูดก็ได้คือคือคืออาจจะเป็นคนละภาพคนละ
ไม่ไม่ได้อยากบอกไม่บอก
คนละภาคคนละภาค
ภาพกับที่เห็นในในโซเชียลนะครับ
โซเชียลกับต่อหน้าศาลนะ
อืม
หมายถึงความฟาดฟันความเกรี้ยวกราดเนี่ยเหรอคะ
ความเก๋า
อ่าอะไร
อาจารย์ประมาณ
ประมาณนั้น
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เห็นจะบอกว่าสบายใจขึ้นก่อนหน้านี้ที่บอกว่าป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งเจ็ด
ก็ <laughs> ก็ตอนนั้นเครียดจริงๆเพราะว่าพี่ปูไม่เคยมีข่าวเสียหายใช่ไหมคะแล้วก็พอเขามาทำแบบนี้คือ เขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาตั้งใจทำอะไรกับเรา แต่ตอนนี้มี แข็งแรงขึ้นมีภูมิต้านทานขึ้นแล้ว
สิ่งที่เราไอ้เนี่ยค่ะแบบหมายความว่าเราต้องการแบบจบแบบไหนเอ่ยหมายความว่าในเรื่องของเงินเราต้องเราคิดว่าเราจะคืนเขายังไงหรือว่ายังไงอะคะตอนนี้ปะธงเราอะ
ก็ มูลหนี้ที่แท้จริงมันมันไม่ใช่ยอดที่เขาแจ้งอะค่ะ
ไม่ไม่ใช่ยอดสองล้าน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
ก็ต้องรอศาลท่านตัดสินค่ะ
แสดงว่า แสดงว่าพี่ปูก็ยังยืนยันแหละว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้แต่ว่าก็จะตามยอดที่มัน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องไม่ไม่เคยบอกเลยว่า
ว่ามันมันถูกต้อง
เป็นหนี้ไม่ใช้บอกเสมอว่าเป็นหนี้ต้องใช้แต่มูลหนี้ที่เขาแจ้งมันไม่ถูกต้อง
ก็คือ ก็คือยืนยันว่าการสู้กันครั้งนี้ไม่ได้สู้เพราะว่าเราจะไม่ใช้หนี้เขาไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะบางทีคนอาจจะเข้าใจผิดแล้วแบบก็ยิ่งมาทัวร์ลงเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปคือครับทำเป็นทำลายชื่อเสียงจนมันเลยเถิดล้ำเส้น
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับทำลายชื่อเสียงจนเลยเถิดล้ำเส้นเราต้องคือตอนตอนนี้ต่อสู้คดีก็เพื่อแสวงหาความถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แสวงหาความยุติธรรมให้กับตนเองและครอบครัวครับ
อืม ยอดเงินที่แท้จริงอย่างเงี้ย
พี่ปูครับขออนุญาตถามถึงเกียรติ
เยก็ คือเป็นผู้เสียหายหนึ่งคนเหรอคะเห็นเหมือนออกมาให้ข้อมูลก่อนว่าเป็นผู้เสียหาย ในนั้น
เออยังไงดีอ่ะก็ ก็ก็ก็ด้วยค่ะ จริง ๆ ก็พี่ปูอ่ะเออก็มีเชิญเออชักชวน
มีถูกชักชวนใช่ไหม
ชักชวนลงทุน
ถูกชักชวน
ค่ะ
ถูกชวนให้ลงทุน
ถูกชวนให้ลงทุน
แล้วก็
ลงไปเท่าไหร่อะคะ
หลักหลักล้านเลยไหมคะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยในส่วนนี้ขอ
นิดๆหน่อยๆนะมีแบบ
นี่
แต่ก็
มีบ้างบางส่วน
ไม่ได้คืนเลยใช่ไหมคะพี่ปู
ยังไม่ได้คืนใช่ไหมคะ
ก็มีบางส่วน
ได้คืนได้คืนบางส่วน
แล้วส่วนที่ยังไม่ได้นี่เหลือเยอะไหมคะ
ก็
พอสมควรนะ
ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนเพราะว่าเพราะว่าของพี่ปูเนี่ยเอ่อเข้าไป ด้วยเอ่องานอีเวนต์ด้วยค่ะ ซึ่งเขาเขามีอีเวนต์เยอะบริษัทไอคอนใช่ไหมคะทั้งปี แล้วก็เราก็ได้เข้าไปเอ่อ present งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามองว่าเราเป็นผู้เสียหาย
ก็ยังไม่อยากพูดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอในคดีอื่น
มีไป แจ้งความหรือไปอะไรยังไงบ้างไหมคะผู้เสียหายไปในฐานะผู้เสียหาย
ก็ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้อะค่ะ
อ๋อ แล้วมีโอกาสจะได้เคลียร์คืนไหมคะ
ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการคุย
มีมีความกังวลใจไหมคะว่าเราอาจจะโดนแบบไปเกี่ยวโยงเกี่ยวกับ
ไม่กังวลใจเลยค่ะ ไม่กังวลใจ เพราะว่า
ไม่กลัวใช่ไหมว่า
จริง ๆ ไม่กังวลใจค่ะ
ไม่ใช่แม่ขายแน่นอน
ไม่ใช่แม่ขายด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่ขายไม่ใช่แม่ขาย
ไม่ใช่บอส
ไม่ใช่บอส
ไม่ใช่บอสปู
ไม่ใช่บอสปูนะคะ เพราะว่าพอเรามีรูปกับเขาหลาย ๆ รูปหลาย ๆ แบบ ที่อะไรแบบเนี้ยหลาย ๆ ครั้งอะพี่ปูคนก็จะแบบเข้าใจไปแล้วโยงไปแล้วคิดไปแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้กังวลใจอะไร เพราะว่าคนรู้จักกันก็ไปทานข้าวกันคุยงานกันค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นเราไปพูดง่ายว่ามันก็เป็นเรื่องของการทำงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่เป็นเรื่องธุรกิจค่ะ
เขามีชักชวนให้เป็นบอสอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็อยู่ในขั้นตอนการคุยค่ะ
แต่เรายังไม่ได้ไป
ตัดสินใจ
ว่าเราไปเป็น
ใช่
ตำแหน่งนั้นกับเขา
ค่ะ
พอเกิดเรื่องเราตกใจไหมคะตอนนี้มันบานปลายด้วย
ก็ตกใจค่ะ เพราะใหญ่
เรื่อง
ที่แล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้มีความกังวลใจเลยใช่ไหมว่าเรื่องมันจะมาโยงเราลากเราเข้าไป
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะ เพราะว่ามีหลักฐานทุกอย่าง
อืม
ถ้าตำรวจต้องการที่จะเชิญพี่ปูไปให้คำปากคำ
ยินดีค่ะ
พี่อาจเป็นห่วงไหมเหมือนกับหลาย ๆ เรื่องประเดประดังมากเลยค่ะ
รวมรวมกันหมด
เรายังไม่จบนี่คือเอคอนแล้ว
ก็ ถ้าเรื่องดิไอคอนไม่ไม่ได้กังวลอะไรแบบที่บอกครับคราวที่แล้วถูกให้สัมภาษณ์ไปว่าเราก็เป็นคนไทยด้วยกันเขาก็เป็นน้อง นะครับแล้วเขาก็ชวนเราไปทานข้าวก็เป็นเรื่องปกตินะครับทานข้าวเราก็นั่งคุยกันนั่งร้องเพลงสังสรรค์กันไปดูหนังด้วยกันก็ไปกันอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าในนั้นอาจจะมีบอสหลายคนที่ไปด้วยก็ไม่ไม่ก็เขาเป็นดิไอคอนเขาเขาชุดเดียวของเขาถูกไหมฮะไอเราเป็นรุ่นพี่ไปสังสรรค์คุยอะไรไม่ไม่ใจครับถ้าเราเป็นคนไทยได้หรือถ่ายรูปกันไม่มันก็ไป
ตอนนั้นพี่ปูไม่ได้ทักมาว่าดำเนินธุรกิจยังไงแบบความยังไงที่ตรงไหน
สิ่งที่เรารู้จักเขาตอนนั้นเขาเป็นใคร
คือตอนแรกเออไม่คุยไม่อยาก
ความสนิทกับบอพี่ปูเป็นยังไงบ้างคะ
พี่น้องกัน
เออ
มันสนิทขั้นไหน
เออ
ก็คุยกันเรื่องงานนะคะ
อืม
เรื่องงาน
ตอนตอนที่ทราบข่าวเราตกใจแค่ไหนพี่ปูครับ มีประเด็นขึ้นมา
ก็ ก็ตกใจค่ะก็ความคิดเหมือนเหมือนอาจารย์นั่นแหละตอนแรกๆอ่ะ
เราคิดไหมว่าธุรกิจของเขา
ความคิดแบบงงๆอะไรทำธุรกิจคงคงธุรกิจใหญ่เกินไปอะไรมั้ง
ธุรกิจของเขามันจะแบบมีผู้เสียหายเยอะ
ไม่คิดค่ะ ไม่คิดว่าจะมีผู้เสียหายเยอะขนาดนี้
ในเคสของพี่ปูอาจารย์มองว่าน่ามีมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะ
ไหนครับ
เคสเคสดิไอคอน
ไอคอน
ไม่มีอะไรได้ห่วงของปูเนี่ยเขายังไม่ได้ขายยังมีเป็นคือ
ไม่ ไม่ขาย
ไม่ได้ขายคือยังไม่ได้ยังไม่ได้หาสมาชิกต่อจากตัวเองเลย
มีผลิตภัณฑ์ไหมครับพี่ปูตอนนี้
ที่มาเบิกมาบางส่วน
บางส่วน
มาเบิกแล้วบางส่วนก็อยู่ที่เขา แล้วอะไรคือเงินบางส่วนแค่นี้คือปูเนี่ยคือคือผมได้คุยมาแล้วแหละผมสรุปให้ฟังเร็วง่ายๆ ก็คือเขาเขาก็เป็นไปไปเป็นเป็นสมาชิกอ่ะสองแสนแสนกว่า
สองแสนห้า
ไอ้พวกอะไรพวกยุทธอะไรเป็นอะไรนั้นเป็น dealer หรืออะไรอะ
เปิดบิลเปิดบิล
พอสมัครตอนนี้ก็ยังขายของขายไม่เป็นพอขายไม่เป็นเสร็จก็มีสินค้าก็อาจจะไปเบิกมาบางส่วนมาใช้เองบ้างลูกใช้บ้างสามีใช้บ้างตัวเองใช้บ้างแจกข้างๆว่าขายไม่เป็น แล้วก็ที่เป็นสมาชิกก็เพราะว่าก็อยากได้งานอีเวนต์เขาเพราะเขาออกชวนคุยเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ ก็คุยเรื่องธุรกิจแต่คุยคุยกันงานก็ยังไม่เดินไปไหนมันเกิดเรื่องแล้ว ไม่ได้ไปไหนแค่นี้เองครับเรื่องเรื่อง
แชทลับอะแชทที่คุยกันแบบ
หลักฐานเราอะค่ะที่เรา
แชทลับ
บอสอันนี้น่าจะเป็นหลักฐานที่สามารถ save พี่ปูได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าเราไปรู้จักเขาในฐานะอะไรทำอะไรยังไง
รู้ได้ว่าไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับธุรกิจเขา
ใช่ ได้ค่ะขออนุญาตค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ